โอเค สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็โซเชียลมีเดีย ทั้ง Facebook นะครับ ทั้ง TikTok นะฮะ ทั้งเว็บไซต์นะครับ คลิปนี้นะครับ หลังจากที่จีนเนี่ยจะเข้ามาที่ลาวนะครับ เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ มีธุรกิจอะไรที่จะเป็นเงินต่อเงินต่อยอดในการสร้างเม็ดเงินจากจีนได้นะครับ คือว่าง่ายๆเนี่ยเราจะหาเงินจากจีนยังไงนะครับ ในเมื่อว่านักลงทุนจีนเข้ามาเที่ยวที่ลาวที่เวียงจันทน์เยอะนะครับ เราจะหาเงินยังไงนะ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ไอเดียแนวทาง แล้วก็วิธีการหาเงินจากนักท่องเที่ยวจีนกันนะครับนะ ก็จากประสบการณ์นะครับ เราก็แชร์จากประสบการณ์ เวียงจันทน์เนี่ยมันจะมีหาดดอนจันทน์นะครับ หาดดอนจันทน์เนี่ยจะอยู่ใกล้กับสนามบินนะ ไม่ถึง 10-15 นาทีนะครับ จะเป็นพวกร้านอาหารเนี่ย จะเป็นพวกร้านอาหารริมโขงนะครับ ถ้ามองออกไปตรงนี้เนี่ยมันจะไปทะลุที่หนองคาย หนองคายประเทศไทยนะครับนะ ซึ่งร้านอาหารตรงนี้เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาติเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับสนามบินวัดไตนะครับ สนามบินที่อยู่เวียงจันทน์นะครับ สนามบินวัดไต แล้วก็มีโรงแรม มีร้านอาหารนะครับ ริมโขงแถวนี้เยอะมากนะ แล้วก็มีการก่อสร้างนู่นนี่นั่นเห็นไหมครับ มีการก่อสร้างนู่นนี่นั่นข้างหลังเยอะมากนะครับนะ นี่คือวิธีการช่องทางนะครับ ช่องทางในการเรียกว่าทำเงินอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือเปิดพวกร้านอาหารนะครับ เปิดพวกร้านอาหาร อันนี้ผมก็มาจากสนามบินวัดไตนะครับ ที่เวียงจันทน์นะ สนามบินวัดไตที่เวียงจันทน์นะ ก็หลังจากที่ออกจากสนามบินนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะมาเรียกว่ามาพักโรงแรมนะฮะริมโขง อย่างผมเนี่ยไปแต่ละทีผมก็ไปพักที่โรงแรมแสงตะวันนะครับ ที่อยู่ริมโขงนะฮะ ก็จะมองเห็นฝั่งประเทศไทยบ้านเรานะครับ เนี่ยฝั่งหนองคายนะครับ หนองคายบ้านเรา ข้างล่างจะมีร้านอาหารเนี่ย ริมโขงเนี่ยจะมีร้านอาหาร มีโรงแรม มีร้านกาแฟ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับกลางคืนก็ดู สภาพก็ประมาณนี้นะครับกลางคืน จะคึกคักมากนะครับริมโขงเนี่ย ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ จะคึกคักมากเศรษฐกิจการค้าการลงทุน นักท่องเที่ยวนะฮะคึกคักมากมาย นะยิ่งหลังจากนี้อีกสักประมาณ5ปีเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับ จากนี้ประมาณสัก5ปีนี่โอ้โห แถวนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจเลยนะครับเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ ดังนั้นก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลู่ทางทำเงินนะครับเป็นอีกหนึ่งลู่ทางทำเงินก็คือไปเปิด ร้านอาหารนะครับ ริมโขงนะ นี่ก็เป็นแลนด์มาร์ค ของเวียงจันทน์นะครับเป็นแลนด์มาร์คของเวียงจันทน์ ประตูชัยประตูชัย นะ ทุกคนก็รู้กันดีนะครับถ้าไปประตูชัยก็คือเป็นแลนด์มาร์คของเวียงจันทน์ นะครับ ก็ต้องมีหุ้นส่วนที่ลาวนะครับต้องมีหุ้นส่วนที่ลาวการที่จะ ไปทำธุรกิจในลาวเนี่ยเราต้องมี connection มีหุ้นส่วนที่ลาวนะครับมันถึงจะ สะดวกราบรื่นง่ายนะครับ ถ้าเรา ไปทำ ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมันก็คงยากอยู่นะยากอยู่แล้วก็ช้านะ แต่ถ้าเรามีหุ้นส่วนมีคู่ค้าที่ลาวเนี่ย เราทำอะไรก็ง่ายหน่อยนะครับ นะ ซึ่งเวลาผมไปที่ลาวเนี่ยผมก็ไปพักที่นี่ประจำ ไปประชุมบ้างนะ ไปดูงานบ้างนะครับ มันมีหลากหลายธุรกิจนะครับที่จะไปต่อยอดที่ลาวที่เวียงจันทน์นะครับซึ่ง พื้นที่ตรงเนี้ยริมโขงตรงเนี้ย มีทั้งโรงแรมนะฮะมีทั้งร้านอาหารร้านคาราโอเกะ ร้านกาแฟนะครับ เยอะแยะมากนะครับพื้นที่เศรษฐกิจตรงนี้นะครับหลังจาก เปิดประเทศนะผมบอกได้เลยอีก5ปีหลังจากนี้เนี่ยโซนตรงนี้ น่าไปทำธุรกิจมากนะครับ ถือว่าเป็น ทำเลทองนะถือว่าเป็นทำเลทอง สำหรับ การทำธุรกิจในเวียงจันทน์ เลยก็ว่าได้นะครับ นะดังนั้น ใครที่อยากไปทำธุรกิจในลาวนะครับ เราก็มี connection ที่พอที่จะ ช่วยได้นะครับนะเราก็มีประสบการณ์มี connection ที่จะ ช่วยได้แล้วก็เรามีหุ้นส่วนที่ลาวนะครับเราจะชอบ กินเบียร์นะครับ นะคนลาวเนี่ยจะชอบกินเบียร์ เบียร์ลาวนะครับ นะเจ้าของเบียร์ลาวก็ถือว่า สบายเลยนะครับเพราะว่าใครมาก็มากินแต่เบียร์ลาวนะนี่ก็ร้านอาหารริมโขงที่ลาวนะ นะก็ แชร์ประสบการณ์มุมมอง นะครับ แล้วก็เล่าสู่กันฟังว่าใครที่อยากไปทำธุรกิจที่ลาวนะ ผมก็ขอแนะนำนะครับถ้าเวียงจันทน์ก็ แถวหาดดอนจันทน์นะฮะริมโขง โซนนี้จะเป็นโซนเศรษฐกิจนะครับมีนักท่องเที่ยว เยอะนะครับเหมาะสำหรับธุรกิจที่เป็น โรงแรมนะร้านอาหาร นะครับร้าน กาแฟ คาราโอเกะนะครับ นะเหมาะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสนใจจริงๆนะครับเราก็มี connection มีผู้ร่วมทุนมีหุ้นส่วนอยู่แล้วที่ลาวนะครับก็ สามารถที่จะ มาร่วมกับเราได้นะครับ นะสามารถที่จะมาร่วมกับเราได้นะ ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับใครที่จะ ไปลงทุนที่ลาวนะครับ ที่เวียงจันทน์นะฮะ ที่รองรับ เรียกว่ารถไฟความเร็วสูงที่จะมาสิ้นปีนี้นะครับ นะซึ่งขั้นตอนนะครับการลงทุนในลาว ตั้งแต่การหาผู้ร่วมทุนหาหุ้นส่วนนะครับ เพื่อต่อยอดธุรกิจ คุณจะเร็วแล้วก็ง่ายนะถ้าคุณมีหุ้นส่วนคุณมีผู้ร่วมทุนเนี่ยคุณจะทำธุรกิจอะไรที่ลาวมันก็ง่าย คุณมี connection มีหุ้นส่วนมีผู้ร่วมทุนเนี่ยมันง่าย นะครับถ้าคุณไปทำด้วยตัวของคุณเองเนี่ย มันช้ามันนานมันยากนะครับ มันต้องมีอะไรหลายอย่างนะดังนั้นเราก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับในการขยายธุรกิจในลาวนะ สนใจก็ติดต่อมาที่ thaiangelinvestor.com นะครับ inbox ทาง Facebook ทาง YouTube ได้เลยนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในการ ไปค้าขายลงทุนทำธุรกิจขยายธุรกิจในลาวนะครับ โอเคไว้พบกันคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ